ว่าได้ตัวอะไร สุ่มหรือเปล่า
น่าจะสุ่ม
มันเขียนว่า 05สั่งมาแล้วครับเบเบดของแท้ เดี๋ยวมาดูกันว่าพี่จะได้เบเบดของแท้ไหม พี่ก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะ ใครที่ดูเป็นด้วยคอมเมนต์บอกมานะครับ
ผมไม่รู้
เฮ้ย อันแค่นี้เองเหรอ
เออ เราสั่งมาสองอัน
ใช่ของแท้ไหมอ่ะรู้เดี๋ยวเอาแกะก่อนไหมอันนี้
เอาแกะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอันนี้จะรีวิวที่หน้า
อ่ะโอเคเพราะนี้รู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวนั้นใช่ปะ เฮ้ย อย่างนี้น่าจะเป็นของแท้นะที่เห็นในคลิปกันน่ะ
ใช่ อันนี้สุ่ม
สุ่มปะ
พ่ออย่าดูการ์ดอันนี้นะมันมีบอกเพราะเห็นเขาแกะกันตรงอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างนี้คือของแท้เลยใช่ไหม
ใช่
ของแท้แน่นอนใช่ไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ยมา
น่าจะใช่
อ้าว
น่าจะสุ่ม
มันเขียนว่า05นะไม่น่าจะสุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ยสุ่มนี่ ได้
จีฟอส
เวลเวฟ
ได้เวลเวฟ
ซื้อ CX มาได้เวลเวฟเวลเวฟเป็น CX ป่ะตัวเนี้ยไม่หรือว่าไม่ใช่ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ CX
นี่เขาจะมีสุ่มนะ สุ่มมาได้เวลเวฟแล้วเราได้รัชเช่กับบิดอะไร แท้แนม
อุ้ยอย่างเท่
มีไส้ตรงกลางด้วย ไส้ไก่ แล้วก็ดูบิดของแท้มันแพ็คมาดีมากเลยเนาะ แพ็คทุกขั้นตอนสมกับราคาหลายร้อย บิดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยบิดเฮลริปเปอร์
ใช่เหรอ
ใช่
เออ
ไหนน้องจีฟอสอยู่
อ่ะ ดูสิ อ่ะอันนี้ของแท้ พอใจแล้วใช่ไหม
นี่ใช่ของแท้ไหมข้างหลัง
เออไหนดูดิเขาบอกว่าน็อตมันจะเป็นหมุด
ใช่ใช่ใช่ของแท้นี่ก็ด้วย
เป็นหมุดใช่ไหม อันนี้เป็นไม่ใช่ไขควงเป็นแบบนี้ เหล็กมันอ๋อเหล็กมันจะเป็นแบบไม่ได้เงามากเออถ้าของปลอมมันตรงนี้มันจะเงาอ่ะ
ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้
ไหนดูซิอันนี้มันเป็นการ์ดอะไรไม่รู้เป็นบาร์โค้ด CX05-6-06 อ่ะโอเคจบคลิปนี้เดี๋ยวอันนี้เรามารีวิวคลิปหน้าเพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวอะไรถูกไหมอันนี้
ใช่
อ่ะ